น้องเต้าหู้นะคะ หรือว่าน้องตู้หู้เนี่ยนะคะเขาออกมาเผยเรื่องราวสุดช็อกแล้วก็บีบหัวใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาออกมาเปิดใจค่ะว่าเขาเนี่ยนะคะ ตอนเด็กๆถูกจับไปขายโดยแก๊งลักเด็กนั่นเองค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เธอกำลังกลับไปที่ประเทศจีนเพื่อตามหาพ่อแม่ที่แท้จริง เกิดอะไรขึ้นกับเธอนะคะ ต้องติดตามค่ะ เผือกหม้อใหญ่มาเสิร์ฟแล้วค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเรื่องราวของน้องเต้าหู้นั่นเองนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยนะคะได้ออกมาไลฟ์สดนะ ผ่านแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งแล้วกันนะคะในจีน ซึ่งเธอนะคะได้ออกมาบอกค่ะว่าเธอเนี่ยนะคะคือเด็กค่ะที่เคยถูกแก๊งลักเด็กเอาไปขาย และนี่คือความจริงที่เธอเนี่ยไม่กล้าเล่าที่ไหนเลยนะคะ เป็นเวลาถึง ยี่สิบ ปี เพราะว่าเธอเนี่ยกลัวว่าคนอื่นจะหัวเราะเยาะเธอหรือพูดถึงเธอในแง่ร้ายมาตลอดค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ที่เธอตัดสินใจออกมาพูดเนี่ยนะคะ เพราะว่าเธอเห็นข่าวของคุณพ่อชาวจีนนะที่ตามหาลูกสาวมานานถึง สิบเก้า ปีและในที่สุดก็เจอค่ะ แต่ก็เลยก็เลยทำให้เกิดเธอเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจในการออกมาตามหาครอบครัวบ้างนะคะ โดยเธอเนี่ยมีความทรงจำเกี่ยวกับครอบครัวที่แท้จริงค่ะ เธอจำได้ว่าที่บ้านเธอเนี่ยมีพ่อมีแม่มีพี่สาวสองคนแล้วก็มีพี่ชายอีกหนึ่งคนค่ะ เธอเป็นลูกคนสุดท้องค่ะ ถึงแม้จำไม่ได้ว่าชื่อจริงเธอจะชื่ออะไรบ้านอยู่ที่ไหนแต่ที่เธอจำได้ดีก็คือพ่อกับแม่รักเธอมากๆนั่นเองนะคะ ซึ่งจำได้ว่าคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยแยกทางกันค่ะ คุณพ่อเนี่ยพาเธอซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนตลอดจนวันหนึ่งค่ะ ไปที่ร้านขายทีวีแห่งหนึ่งในย่านการค้าพ่อเธอเรียกคุณน้าคนหนึ่งซึ่งคนที่ร้านนั้นเนี่ยเขาให้เธอเรียกว่าหม่ามีซึ่งก็คือแม่เลี้ยงของเธอนะคะอ่ะจำไว้ก่อนนะนี่คือแม่เลี้ยงคนที่หนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ เธอจำได้ว่าแม่เลี้ยงรักเธอมากๆ ชอบซื้อกระโปรงชอบซื้อรองเท้าให้เธอใส่ แล้วก็คือเธอก็มีความสุขจนวันหนึ่งเนี่ยเธอเล่นอยู่หน้าร้านค่ะ มีคุณป้าแปลกหน้าเข้ามาทักเธอบอกว่าจะพาไปเล่นที่สนุกๆ แล้วก็ด้วยความไร้เดียงสาเธอก็ขึ้นรถของคุณป้าคนนั้นนะคะ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่เกิดขึ้นกับเธอนั่นเองค่ะ ก็คือเด็กน้อยคนนี้นะคะ ก็คือคุณป้าคนนี้พาเธอไปที่ที่ไกลมากๆ ไปฝากไว้คนแปลกหน้าอีกคนก็คือจุดเปลี่ยนถ่ายเธอเนาะ แล้วก็ตอนนั้นเธอจำได้ว่ามีเด็กอีกหลายคนเลยที่เหมือนเธอค่ะ ไม่รู้ว่าเด็กเหล่านั้นเนี่ยโตมาจะเป็นยังไงกันบ้าง และทีนี้ก็มีชายคนนึงค่ะมาซื้อเธอไปนะคะ ซึ่งก็คือพ่อเลี้ยงคนปัจจุบันของเธอค่ะ เธอจำได้ว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยนะคะ คนแปลกหน้าเนี่ยนะคะ น่าจะเป็นเพื่อนกันค่ะ โดยคนแปลกหน้านั้นพาเธอไปที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่ง และให้เธอยืนนิ่งๆ จากนั้นให้เธอถ่ายรูปก็คือภาพนี้นะคะ เพื่อส่งไปให้พ่อเลี้ยงซึ่งเป็นผู้ซื้อค่ะ ก่อนที่จะส่งตัวเธอขึ้นรถไฟนะคะแล้วก็เธอเนี่ยแอบเก็บแอบเซฟเก็บรูปนี้เอาไว้นะ แล้วก็มาถึงตอนที่เธอเนี่ยนะคะ ได้นั่งรถไฟฟ้านะคะ มาลงที่มณฑลเหอหนาน และตอนนั้นเนี่ยเธอยังไม่ได้เจอพ่อเลี้ยงนะคะ เพราะเขาทำงานอยู่ต่างเมือง แต่ว่ามีคนอื่นเนี่ยมารับเธอไปเป็นคุณป้าของพ่อเลี้ยงนั่นเอง ซึ่งคุณป้านั้นก็ทำร้ายเธอด้วยนะ ใช้เธอทำงานสารพัดแล้วก็ทำร้ายร่างกายแล้วก็ด่าทอเธอหลายครั้งค่ะ เธอแบบถูกกระทำหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทานอาหารที่ เอ่อเขาเรียกว่าอาหารดีๆก็คือได้ทานเป็นพวกแบบหมั่นโถซุปแป้งต่างๆนะคะซึ่งเวลาที่มีคนมาร่วมโต๊ะเนี่ยเขาจะแบบว่าเหมือนกับเอาเธอขึ้นโต๊ะด้วยแล้วก็เหมือนทำดีด้วยให้แบบว่าพอเธอเห็นว่าแบบมีหมูย่างอยู่ข้างหน้าเธอใช่ไหมเธอจะกำลังจะไปคีบคุณป้าคนนั้นก็มองเธอตาขวางเลยก็คือเหมือนกับไม่ให้กินก็เป็นการทำร้ายทารุณอย่างนึงแล้วกันเนาะ แล้วก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะเป็นเหตุการณ์ที่คุณลุงก็คือสามีของคุณป้าเนี่ยนะคะได้ ลวนลามเธออ่ะก็มันก็ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับผู้หญิงคนนึงเนาะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะคะมันเกิดขึ้นหลายครั้งแต่ว่าเธอไม่ได้ลงดีเทลรายละเอียดนะคะซึ่งทางเราก็ก็ขอไม่ลงดีเทลรายละเอียดแต่ว่าเป็นสิ่งที่แบบผู้หญิงต้องเจอจริงๆหรอแบบอืม ซึ่งตอนนั้นเธอก็เครียดมากแล้วก็พยายามคอตอตัวเองหลายครั้งประมาณสี่ครั้งนะคะด้วยวิธีการที่ต่างกันเนาะขอไม่ลงรายละเอียดรายละเอียดอีกเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งคราวนี้คุณพ่อเลี้ยงของเธอก็มารับเธอกลับไปอยู่บ้านในเมืองค่ะเธอบอกว่าสายตาคนนอกเนี่ยนะคะพ่อเลี้ยงเนี่ยดูเป็นคนดีเป็นคนซื่อๆแต่ลับหลังเนี่ยกลับใช้ความรุนแรงแล้วคอยเอาแต่ควบคุมแล้วก็บงการชีวิตเธอค่ะเรื่องอะไรที่เธอทำแล้วเขาไม่ชอบเขาจะคอยบ่นกรอกหูเธอนะคะแล้วก็จะมีการแบบทำร้ายร่างกายด้วยอืม ซึ่งเธอมารู้ทีหลังนะคะว่าพ่อเลี้ยงซื้อเธอมาเพราะว่าอยากให้เธอเนี่ยสอบติดมหาลัยสูงๆแบบมอชิงหัวมอปักกิ่งเพื่อที่จะได้มีหน้ามีตามีฐานะทางสังคมนะคะแต่ว่าเธอก็ไม่ใช่เด็กที่เรียนเก่งอะไรค่ะ และด้วยตัวพ่อเลี้ยงเองก็คืออืมมีการล่วงละเมิดทางเพศเธอด้วยอีกเช่นเดียวกันนะคะก็ เนาะ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ที่เธอถูกล่วงละเมิดทางเพศจากคุณพ่อของพ่อเลี้ยงของเธอเนี่ยนะคะเธอก็แอบหนีออกจากบ้านค่ะซึ่งเขาเนี่ยวิ่งไปที่คลองคลองหนึ่งเขาตัดสินใจที่จะคอต่อต่ออีกครั้งหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีคุณป้าคนหนึ่งนะคะก็คือมาช่วยเธอเอาไว้นะคะแล้วก็พาไปที่บ้านพาเธอไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็แบบให้ทำทำอาหารให้เธอกินทำให้เธอเนี่ยได้รับรู้เป็นครั้งแรกว่านั่นคือความรักจากแม่นั่นเองนะคะก็คือคือไม่ใช่แม่หรอกแต่ว่าเป็นคุณน้าแต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบความรู้สึกที่เธอได้รับความรักจากคุณแม่นะคะแล้วก็คุณน้าเนี่ยอยู่คนเดียวตอนนั้นคุณน้าก็คือเป็นมะเร็งนะคะก็เธอก็เหมือนไปอยู่ด้วยแล้วก็เหมือนกับพอวันนึงเธอไปก็คือพบว่าคุณน้าเนี่ยก็คือได้จากไปแล้วนะคะ แต่ว่าคุณน้าเนี่ยได้ทำการโอนบ้านที่ที่ที่เธอมาหาเนี่ยนะคะให้เป็นมรดกของคุณเต้าหู้นะคะซึ่งเธอเนี่ยนะคะก็เลยออกมาเปิดภาพเบาะแสนะคะเป็นภาพในวัยเด็กของเธอนั่นเองนะคะซึ่งน้องเต้าหู้เขาไม่ได้ชื่อเต้าหู้นะเขาชื่อว่าน้อง aurora นั่นเองนะคะแต่ว่าเราเรียกว่าน้องเต้าหู้เพราะว่าน้องดังมาจากไวรัลของแบบ การเรียกตู้หู้ตู้หู้นะคะก็ส่งกำลังใจให้น้องด้วยนะคะขอให้น้องได้เจอกับครอบครัวที่แท้จริงแล้วก็ได้พบเจอกับอะไรที่ดีๆนะก็คือ ก็คือมาอยู่เมืองไทยอ่ะคนไทยก็เอ็นดูเธอก็เพราะฉะนั้นนะคะก็ส่งกำลังใจให้เธอได้ตรงนี้นะคะแล้วก็ไม่อยากให้มีผู้หญิงคนไหนโดนเหตุการณ์แบบนี้หรือว่าต้องถูกกระทำแบบนี้นะคะก็มาช่วยกันเป็นกระบอกเสียงแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ตรงนี้นะคะคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะตรงนี้เลยแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจน้องเต้าหู้ด้วยนะคะ